เบสิกของเกมผีใน Minecraft นั่นก็คือความมืด ซึ่งกูเป็นคนไม่ค่อยกลัวความมืดสักเท่าไหร่จากที่เคย What คือนี่กูอยู่ใต้โต๊ะใช่ไหม แล้วมันต้องการให้กูทำอะไร คือกูออกไปไหนได้บ้างอะมันไม่ให้กูออกไปไหนอ่ะกูต้องทำไงอ่ะ รอด เฮ้ย ใครนี่ สวัสดีครับพี่ชาย ทำอะไรอ่ะ กูออกไปไหนได้บ้างเนี่ย ทำไงอ่ะ มันไม่เห็นกูหรอก มันมองอะไรวะ เฮ้ย นั่นนี่ เอ้ยมองใครนะ โอเคครับ ชัดเลย มองกู เอ้า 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 อุ้ยเธอมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปปัดเธอ นี่ เปิดปั๊บ สับปุ๊บ ไว้เราทำอะไรอ่ะ อุ้ยมีกล่องด้วย เฮ้ย ต้องทำไงอ่ะโอ้ 10 โมงเช้าที่ Official โอ้ย <laughs> อันนี้เปิดประตู Open door อุ้ย เป็นใครอ่ะ มันจะหักคอกูไหมเนี่ย เฮ้ย นี่สวิตช์อะไรอ่ะ อ๋อ เปิดไฟ ฮะ ไปไหนอ่ะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ อันไหน ฟึบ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 สนุกกูแหละ จบแบบละครไทย EP ที่ 1